ตูทำแล้วพูดต้องครูประพิศปัญหามีไว้แก้อย่าท้อแท้ ครูประพิศแก้ปัญหา ค่าไฟฟ้ามันช่างแสนแพงบ้านเราแดดแรงทำไงดีนะหลังคาบ้านติดแผงโซล่าผลิตไฟฟ้า ใช้ในครัวเรือน โรงเรียนหน่วยราชการทุกสำนักงานเจอค่าไฟแพงส่งเสริมติดระบบโซล่าแล้วเหลือเงินตราไว้พัฒนาบ้านเมือง ครูประพิศเป็นที่ปรึกษากรรมาธิการวุฒิสภา ด้านพลังงานช่วยแก้ปัญหา พี่น้องชาวประชา ให้ไฟฟ้าใช้ฟรี
กองทุนพลังงานทดแทน ของกระทรวงพลังงานเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ 4,000 ล้านทุกปี ดังนั้นพี่น้องประชาชนหรือหน่วย งานท้องถิ่นที่เดือดร้อนเรื่องนี้โดยเฉพาะประปาหมู่บ้านเนี่ย เขาจะสนับสนุนโซล่าเซลล์พร้อมประปาหมู่บ้านด้วยจะครบชุด มาเป็นชุดเลยนะดังนั้นก็ ฝากพี่น้องว่าหันมาใช้โซล่าเซลล์แล้วก็ทางหน่วยรัฐบาลก็จะผลักดันช่วยเหลือประชาชนอีกแรงหนึ่งครับ